สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีอยู่บ้านทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง แจ่มๆ มื้อนี้คือสิฮ้อนคือเก่า แต่เมื่อคืนก็หล่นลงมาให้หน่อยหนึ่ง ตกก็ตกบ่แฮงปานใดดอก คราวเดียว แต่ก็ไคกว่าบ่ตกอยู่ คอกนี้ก็รอพวกอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ไป พาพี่น้องตามเบิ่งคอกนี้เด้อ เจ้านี้เด้อ เพิ่นสิไปไสมื้อนี้ แต่ว่าเดี๋ยวคือสิข้ามมูลบ่ได้พี่น้องเอ้ย <coughs> สังเกตเบิ่งครับ ไปก็มีแต่ไปเลาะๆ มูล คันข้ามมูลไปก็เขาเจ้าปลูกแตง สิปลูกแตงแล้ว ข้ามไปบ่ได้ ป่าแตงเขาสิมุ่นก็เลยบ่พากันไป แต่ว่าก็เลี้ยงอ้อมๆ แอ้มๆ อยู่เลาะแถวๆ แม่น้ำมูลแหละ แต่ป่าหลายโพด ฮกก็ฮก เฮ็ดจั่งใดบ่ได้แล้วก็ต้องเลี้ยง ได้เลี้ยงมันมาแล้ว ก็ต้องหาให้มันกิน เท่าที่สิหาได้ ทางก็สาหัสพอประมาณอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ดีขึ้นเลย ฝนก็หยอดลงมาเรื่อยอยู่ แต่ว่ามื้อนี้แนมหาก้อนขี้เมฆจักว่าหายไปไสเบิด มื้อนี้ลม บ่แม่นสิแล้งซะบ่น้อ ตามไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง ว่าเพิ่นสิไปฮอดไส เอาเด้ ท่งไฮ่ท่งนาก็ได้ มีน้ำหุงเอาเจาะแอะแจะอยู่ เดือนพฤษภาก็ทำหน้าที่ เดือนพฤษภา เกือบสิเบิดเดือนกัน จั่งโปรยมาให้ บ่โปรยมาก็แสดงว่าเดือนพฤษภาบ่ทำหน้าที่ ต้องรับผิดชอบหน้าที่เจ้าของแต่ละเดือนละเดือน เดือนเมษาก็รับผิดชอบในการเล่นสงกรานต์อยู่ พอเดือนพฤษภาก็รับหน้าที่โปรยฝนลงมาให้ จั่งซี้คือชีวิตมนุษย์มนาสิไปได้ อันนี้ก็เฮ็ดถนนไปเรื่อยๆ พี่น้อง ลำบากจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัว เขาเจ้าเริ่มหว่านข้าวแล้ว ยามใช้ประโยชน์มันก็มีอยู่ดอก ยามเฮาขาดเขินก็พอได้ใช้อยู่ เลี้ยงไว้ก็บ่เสียหลายดอก แต่ว่าต้องขยัน ขยัน
เอาอีผาบ่ทันมาเด้ล่ะ
ไป ตามไปเรื่อยๆ พี่น้อง แล้วก็สิลงหม่องใดมื้อนี้ โอ้ ทางพุ้นก็เฮ็ดถนนพี่น้องเอ้ย แต่แถวนี้ก็เอา <coughs> ต้นไม้เลาะๆ ข้างๆ ถนนนี่ออกหมด ได้ยินชาวบ้านว่าคันแม่นบ่เฮ็ด เขาสิบ่ให้ผ่าน เขาสิบ่เซ็นให้ว่าซั่น เฮาก็บ่เข้าใจคือกันว่ามันคืออิหยัง ก็เลยมาเฮ็ดถนนใหม่ให้มันเป็นรูปเป็นร่าง มันสิลงไปดูดทราย มันเป็นบริษัทเอกชนนะพี่น้อง บ่แม่นของรัฐบาลดอก นายทุนเพิ่นมีเงินมีทอง เพิ่นก็ลงมาหาหม่องดูดทราย นำหมู่นี้ก็แม่นเบิด ดูดไปหมดนี่ น้ำท่วมมันก็เลยหยุดไป ก็ไคอยู่ ได้ถนนมาไว้ใช้ แต่กี้ทางมาหม่องนี้นี่ท่วมหัวไปเลยพี่น้องเอ้ย ควายย่างงัวย่างหลาย บ่เป็นรูปถนนจั่งซี้ดอก เป็นทางล้อทางเกวียนบ้านเฮา ลงไปหาอยู่หากิน หาตึกแหหาใส่มองกัน ถ้านับถอยหลังคืนไปประมาณสัก 30 กว่าปี ได้อย่างเสียอย่าง ส่วนที่ได้ก็คือเห็นรูปธรรมก็คือมีถนนสะดวกสบายขึ้น แต่ส่วนที่เสียก็มีอยู่ ก็ซ่างมันเถาะ ทั้งบวกทั้งลบทั้งคูณทั้งหารแล้วก็โอเคไป ไปตามไปเบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่นสิไปเลี้ยงไสมื้อนี้ <coughs> เบิ่งก็โล่งขึ้นหลายอยู่พี่น้อง พัฒนาให้ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นถนนก็ได้ แต่ว่าหน้าน้ำมาก็จักสิว่าไปนี่ได้ล่ะ ทางหั้นแถบนี้ก็มีแต่ป่า ต้นอันนี้หลาย ต้นไม้ยาลาบยักษ์เนี่ย หลายเป็นไห้ แหล่งหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ใส่ข่ายใส่มอง ตึกแห ผู้ใดมีดวงทางนี้ก็พอได้กินอยู่ ผู้บ่มีดวงก็แล้วโลดคือกัน เพราะมันกว้างขึ้น แต่ว่ามีคนหาอยู่ดอก นี่ก็สิเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลี้ยงในป่าพุ้นแล้วพี่น้อง แต่ความรู้สึกนี่ โอ้ย สุดฮ้อนเลย ฮ้อนฮ้ายฮ้อนขาด แต่ก็สู้กันเอา ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอฟซีที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ถิ่มบ่ปะกัน ให้แข็งแรงแข็งแรงเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ไปหาเงินหาทอง <coughs> อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา เอาเงินมาพัฒนาบ้านเฮา ได้ใช้ได้จ่าย นี่เพิ่นก็สิเข้าไปเลี้ยงในป่าพุ้นล่ะพี่น้อง ก็คือสิบ่ได้ตามไปดอก ละ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ